ค่ะ
และเมื่อคืนนี้ เราสามารถตรึงนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ทหารกัมพูชาสามารถเข้ามาถึงและยึดปราสาทตาควายได้แล้วครับ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชา เทิดฟ้าพระราชินี
แต่กัมพูชาเนี่ยเที่ยงคืนที่ผ่านมานะฮะของคืนที่ผ่านมาที่ว่าต้องหยุดยิงแล้วเนี่ย
พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่าง
อืม
มีต่อเนื่องยันเช้า
นี้
ค่ะ
เราคนไทยซาบซึ้งดี
สุดท้ายเนี่ย สามารถพูดคุยเจรจาตกลงกันได้ในระดับของ
ท่านทรงมีเมตตาเพียงใด
ทหาร
ค่ะ
ในพื้นที่ชายแดนนะครับ
จากคนหนึ่งคน
ที่เหลือเนี่ยต้องรอสี่สิงหาคมนะครับวันจันทร์หน้า
คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย
และฝั่งไทยของเราค่ะก็มีวลีหนึ่งที่บอกว่า
รักชาติรักแดนดิน
รอสามสิบเอ็ด
ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้
ยอมแลก เพราะตอนช่วงก่อนถึงเที่ยงคืนนะคุณผู้ชมเห็นบอกว่า
ปณิธานในหัวใจ
ห้านาทีสุดท้ายเนี่ยนะคะ
ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี
มีทหารไทย รอสามสิบเอ็ดค่ะ
จะอยู่อย่างจงรัก
สื่อข่าวสายทหารคนสำคัญ
ตายอย่างภัก
ได้รายงานว่าเมื่อคืน
ช่องอานม้าทหารสละชีพ
หนึ่งชีวิตนี
ห้นึ่งเจ็บสิบสาม
ขอยอมพลี ไม่เสียดา
ทหารเขมรยิงปืนคอเข้าใส่หวังยึดคืนแต่ทหารไทยยังคงรักษาแผ่นดินไว้ได้
ยใจที่จงรัก จะยืนหยัด
อ้าวนี่ฮะ
อย่างท้าทา
นี่แปลว่าเมื่อคืน
ใครจ้องจะทำล
ช่องอานม้า อีกหนึ่งยุทธศาสตร์สำคัญ
เราไม่ยอม
ทหารไทยต้อง
ขอขอบคุณพี่ๆทหารทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญณแนวชายแดนจากใจจริงนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่เสียสละยืนหยัดและทุ่มเทแรงกายแรงใจ
เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยและประชาชนอย่างไม่ย่อท้อ พวกเราขอเป็นเพียงกระบอกเสียงเล็กๆ ส่งกำลังใจให้ถึงพี่ๆทหารทุกคน ขอให้ทุกนายปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ และได้กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวอย่างปลอดภัยโดยเร็วที่สุด
ทหารทุกนายคือความภาคภูมิใจของคนไทย พวกท่านคือวีรบุรุษผู้เสียสละ สมกับคำว่าทหารของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ
ขอสดุดีและขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณที่ปกป้องประเทศไทย ทหารไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
ไปค่ะจะถือว่าเป็นเวลา ห้า ชั่วโมงแล้วนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยได้มีการหยุดยิงตามข้อตกลง ถ้าจะไปดูเนี่ยบางจุดก็เงียบนะคะคุณผู้ชมอย่างที่อย่างที่เรารายงานกันไปค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆคือเป็นโค้งสุดท้ายที่ต้องติดตามนะคะ
ว่าการป้องกันประเทศและราชบัลลังก์จะต้องชนะหรือตายเท่านั้นจะแพ้ไม่ได้เป็นอันขาด
ขณะที่ห้าทุ่ม กองทัพอากาศเสิร์ฟไข่มื้อดึก ส่ง เอฟ สิบหก บินทิ้งระเบิด ตัดเส้นทางสนับสนุนกำลังพลของเขมรที่รุกเข้ามาที่ปราสาทตาควายต่อเนื่อง รวมถึงจุดที่วางปืนใหญ่ ขณะที่กัมพูชา
ยิงโจมตีทหารไทยบริเวณปราสาทตาควายค่ะ
นี่ ห้าทุ่มสิบห้านาที
เพจกองทัพบกทันกระแสโพสต์ข้อความนะคะว่าเสียงดังกระหึ่มทหารแนวหน้ากำลังปกป้องแผ่นดินอย่างเต็มที่อีก สี่สิบห้า นาทีก็คือจะเที่ยงคืนถึงกำหนดเส้นตายหยุดยิงเนี่ยอวยพรให้ทหารแนวหน้าด้วย
ห้าทุ่มห้าสิบนาที
ทหารไทยกัมพูชาปะทะเดือด สิบ นาทีสุดท้ายใช้อาวุธหนักโจมตี เอฟ สิบหก ทิ้งบอม
และ เที่ยงคืนเป๊ะ
หยุดยิงชายแดนไทยกัมพูชาฝั่งอีสานเงียบสนิทตามเดดไลน์เที่ยงคืน
ชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย